วันนี้ที่ผมเจอนะ เหมือนผมได้เจอเม็ดอะไรใสๆเม็ดหนึ่ง เปล่งประกายเงาวับจับแสงไฟ รอวันที่จะบีบให้แตกลามไปสู่เม็ดอื่นขึ้นเป็นผื่นอีกต่อไป
ไอ้สัตว์นั่นมันสิวแล้ว
จะเปรียบน้าเหมือนเพชรในตม
กูคือเพชร
น้าคือตม
พูดทำไมเนี่ย
แต่ผมจะกลั่นตมให้เป็นน้ำมันดิบและสกัดให้เป็นน้ำมันหอมอยู่ในร้านสปา
คำพูดคำจาเองเนี่ยมันสุดยอดจริง
ผมรู้ว่าน้าอาจจะล้าในการตีกลองมาแล้ว น้าลองตีให้ผมดูสิ พอ คุณพระช่วย ผมเห็นน้าตีกล่องแล้ว ผมไม่รู้ว่าชัดบอดี้สแลมดังได้ยังไง
นั่นน่ะสิมันดังได้ยังไงวะ
ขอโทษทีถ้าน้าเป็นถุงยางอนามัยนะชัดไม่ได้เกิด
ไอ้เหี้ยเอากูไปเสียบเป็นหำอีก
นะ เราสองคน จะไปทำอัลบั้มด้วยกันเราจะเอาการละเล่นเด็กไทยโบราณที่เป็นเพลงมาผสมกับดนตรีร็อกอัลบั้มของเราจะมีชื่อว่าร็อกดุกดุย
โอ้ยเหี้ยล็อกเหี้ยอะไรดุกดุยกูไม่เคยเจอ
น้าลองฟังเพลงก่อน ดุกดุยดุกดุยบ้ากระปูดดูกินฟันชุยแมลงสาบอยากกินขนมกินลูกอมซะจนแกมตุ๋ยอ่าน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  อย่าเพิ่งลุก
ก็มึงร้องงี้น่าลุกไหมล่ะ
ผมร้องคนเดียวมันอาจจะเรียงแห้งแต่ถ้ามันมีเครื่องดนตรีครบ มันจะมันมาก น้าลองตีกลอง ผมโซโล่กีตาร์
ได้เหรอวะ
ลองดู one two three ตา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  ตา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 จะหลอกตอกแตก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
คือดอกจำปี
ไม่มี
คือดอกจำปา
ไม่มา
แสดงว่ายังไม่เข้าเส้น
มีอีกเหรอ
อีกสักเพลงไหม แม่งูโพพา one two three four แม่งูไอ้กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อ
เอาบินไปก็บินมาแม่งูไอ้กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อ
เอาโยกไปก็โยกมาแม่งูไอ้กินหัวกินหาง
กินแก้วตัว
กินกันตัว
กินแก้วตัว
กินกันตัว
จะมีตัวเหี้ยอะไรออกมาจากคลองไหมเนี่ย
คัดความฮามาเสิร์ฟทุกวัน กดติดตามช่องของเราไว้เลยค่ะ